สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องยูทูบแม่บ้านลูกสองเนาะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมกหน่อไม้เด้อพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หมู ใส่เห็ดเด้อจ้ะ มื้อนี้สิเฮ็ดหมกแซ่บๆ เด้อจ้ะ ปรุงไว้แล้วเด้อจ้ะ แฟนเพิ่นปรุงให้ มีหน้าที่อย่างเดียวคือหมก แฟนเพิ่นมักเห็ดพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะ มีใบตอง ใบตองเฮาก็สิซ้อนกันสองเนาะ แล้วก็มีใบยอ ใบยอมันกินได้นำนะพี่น้อง เอามาลองจักหน่วย แล้วก็ตักหน่อไม้ใส่เนาะ เอาหน่อไม้กับหมูหมกใส่กันพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ เฮาก็สิมีใบนางรักเด้อจ้ะ เด็ดใส่จักหน่อย เพื่อให้เขาหอมเนาะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ แล้วก็ห่อ ห่อแล้วเฮาก็เอาไปลงซึงนิดหนึ่ง หน้านี้หน่อไม้มันหลาย เฮ็ดจั่งซี้ก็อุ่นไว้กินได้หลายมื้ออยู่จ้ะ สองสามมื้อพู้นล่ะจ้ะ ถ้าแช่ตู้เย็นน่ะ อยากกินก็เอามาอุ่นไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดกิน นานทีได้เฮ็ดเทื่อหนึ่ง หมกแซ่บๆ พี่น้อง หน่อไม้บ้านเฮาบ่อึดซุมื้อนี้ หมกแล้วก็สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้ะ เฮาก็เอามาลงซึง ลงซึง นึ่งพี่น้อง นึ่ง ต่อเลยเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย หมกหน่อไม้ หมก เฮ็ดกินไปนำแหน่ หน่อไม้ส้มแหน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้เมนูหมกหน่อไม้พี่น้อง เด้อ ผู้ใดอยากนำ สิหมกเผื่อเด้อจ้ะ เราจะทำกินแบบนี้ พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดไป เฮ็ดนำเพิ่น เพิ่นพาเฮ็ด หมกแล้วมันสิหอม มันสิแซ่บกว่าแกงเด้อจ้ะ แกงบ่เท่าใด หมกหอมกว่าพี่น้อง หมกนี่จ้า เฮาเฮ็ดแบบกินแบบบ้านๆ เฮาเนาะ เฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังดีมากมายดอกพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดงามๆ บ่ต้องเฮ็ดเป็นกระทงคือเพิ่นดอก เฮาเฮ็ดกินเอง แซ่บพี่น้อง แซ่บกัน มาเด้อ ผู้ใดอยาก ใส่จักหน่อยให้มันหอมเนาะจ้ะเนาะ หมกหน่อไม้นะจ๊ะ แม่บ้านลูกสองทำเอง ถ้าผู้ใดเบิ่งก็ฝากแหน่เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้ะ ยูทูบหัดเล่นใหม่พี่น้อง เนาะ มาเด้อ ถ้าผู้ใดอยากสิเฮ็ดเผื่อเนาะพี่น้องเนาะ